ด้านหลังด้านหลังเปิดหาด้วย
เอากล้องต้นถ่ายภาพนิ่ง
คาถาเลี้ยงดินเห็นไหมครับ
กล้องต้นไหนถ่ายนิ่ง
นะ
ปกติมันจะถ่ายรูปได้เลยเวลาถ่ายวิดีโอ
อืม
คาถาเลี้ยงดินนะครับเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช พูดตามเลยพร้อมกันดังๆ
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
Feed the soil and let the soil feed the plant.
Feed the soil and let the soil feed the plant.
เจียมไดออยไดเจียมตะนำ
เจียมดายอ้อยดายเจียมตะนำ
เลี้ยงเทอึดเทเลี้ยงละชิว
เลี้ยงเท
เลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพสพ
เลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพสพ
โอเคมีอะไรสงสัยไหมเจียมไดออยไดเป็นภาษาเขมร นะครับส่วน เลี้ยงเทอึดเทเนี่ยเป็นภาษาชอง ชุมชนชองอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี นะครับ ชุมชนชองเนี่ยสนใจในกสิกรรมธรรมชาติมากนะครับจนขนาดอาจารย์ยักษ์เนี่ยความรู้ทั้งหลายที่เรียนในวันนี้นะมาจากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติอาจารย์ยักษ์กับอาจารย์ปัญญานะครับ โอเค ก่อนอื่นนะเรามารู้จักว่าเป้าหมายเราเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะเลี้ยงดินให้อุดมสมบูรณ์มาดูก่อนว่าดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับก็ได้แก่นะเราแบ่งเป็นภาพวงกลมดินที่ดีเนี่ยต้องมี น้ำอยู่ มีความชุ่มชื่นประมาณ 25% นะครับน้ำเยอะไปก็ไม่ดีก็คือท่วมใช่ไหม ต้องมีอากาศ อีกประมาณ 25% นะในดินมีอากาศถ้าในดินไม่มีอากาศดินก็จะไม่ร่วนซุย นะเวลาเราเอาดินเนี่ยไปเทขุดดินไปเทลงไปในน้ำนะเราจะเห็นฟองอากาศมันลอยขึ้นมานะครับในดินก็แสดงว่าในดินเนี่ยฟองอากาศมีอากาศอยู่ นะครับ และที่สำคัญเนาะเป็นอาหารของพืชก็คือได้แก่พวก แร่ธาตุและก็อินทรีย์วัตถุ นะครับ แร่ธาตุเนี่ย นะครับแร่ธาตุเนี่ยต้องมีถึง 45% อันนี้คือจำเป็นมากๆเกี่ยวกับพืชนะครับ พืชเนี่ย อันนี้แร่ธาตุ 45% ทราบไหมครับว่าในต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยเคยมีงานทดลองและวิจัยเนาะว่า สารอาหารแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในต้นไม้เนี่ยมีมากกว่า ตอนที่เราได้ข้อมูลมาตอนที่เรียนเมื่อ2 ปีที่แล้วคือ16 ชนิด ที่อยู่ในต้นไม้นะ แต่ตอนนี้อาจารย์ปัญญามีวิจัยใหม่ บอกว่า52 ชนิด และล่าสุดถึง73 ชนิด 73 ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมต่างๆเนี่ยที่อยู่ในต้นพืชมีถึง73 ชนิด อย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะแต่งั้นมันใช่ไหมใช่16 16เหมือนปุ๋ยไหม ใครรู้จักว่า16 16 16นี่มีตัวอะไรบ้าง ปุ๋ย ยูเรีย ยูเรียสุดยูเรียว่าอะไร 4600นะปุ๋ยยูเรียใช่ไหมยูเรียก็คือตัวแรกคืออะไรเอ่ยซีรีส์แรกคือไนโตรเจน ตัวที่2ฟอสฟอรัสตัวที่3โพแทสเซียมแต่ถามว่าพืชต้องการปุ๋ยบางชนิดก็อาจจะมีแร่ธาตุเสริมประมาณอีกนิดหน่อยเช่น โบรอนแมกนีเซียมอะไรพวกนี้นะแต่จริงๆแล้วเขาต้องการถึง73ชนิด73ชนิดเนี่ย แล้วทำไมทำปุ๋ยมาเราปุ๋ยมันดียังไง ปุ๋ยเนี่ยทราบไหมครับว่ามันมาจากกากอุตสาหกรรมปิโตรเลียม เนาะเวลาที่เขา ถลุงน้ำมันเสร็จเนี่ยมันก็จะมีกากอุตสาหกรรมพวกนี้เขาก็มาแปรรูปเป็นเคมีคอลทาง เป็นปุ๋ยเป็นยาให้เรานะแล้วก็พอมาใส่ปุ๊บมันก็เหมือนกับคนอ่ะพอเสพอะไรที่มันแบบเหมือนยาเสพติดอ่ะติดยาเสพติดอ่ะก็กระเตื้องขึ้นมาให้ดูดีแป๊บนึงแล้วก็ ต่อไปก็ต้องใส่มากขึ้นใส่บ่อยขึ้น สิ่งที่ตามมาของการใช้สารเคมีก็คือ พืชเสพติดแล้วก็ ต้องคอยให้สารเคมีให้ปุ๋ยตลอดใช่ไหมแล้วสิ่งที่เหลือจากกากมันก็คือในดินเนี่ยดินมันก็จะมีสารตกค้างนะดินก็จะเสื่อมสภาพลงเค็ม แล้วต้นพืชมีสารเคมีเยอะแล้วเราไปกินเราเป็นอะไรอีก เราเป็นอะไรอีก เรามีสารพิษตกค้างเนาะถ้าเป็นพวกยาฆ่าแมลงยิ่งร้ายกาจใหญ่เลยนะขนาดแมลงมันยังตายเลยถ้าเรากินไปวันละนิดวันละนิดสะสมกินผักสะสมไปเรื่อยๆอนาคตเราก็ไม่พ้นจาก อะไรครับมะเร็ง ไอ้พวกนี้มันชั่วไหม หัวหน้า
ครับ
ชั่วไหมเอาใส่รหัสชั่วจริงๆเอาให้เหมือนด่านะเอาให้เหมือนด่านะเอา พร้อมเลยครับ
สายรหัสชั่วจริงๆ3 2 1ชั่วจริงๆ
จำไว้นะมันชั่วจริงๆโอเค อันนี้ ยิ้มเลย แร่ธาตุเนี่ยแร่ธาตุ มีได้มาจากอะไรเอ่ยกรวดหินดินทรายกรวดหินดินทรายนะที่เราเห็นเนี่ยกรวดหินดินทรายนี่เลยแหละถามว่าต้นไม้ขึ้นบนกรวดหินดินทรายได้ไหมเดี๋ยวเราขึ้นไปบนฐานคนเอาถ่านดูด้านซ้ายนะมีต้นไม้เกิดบนหินไหมลองดูนะ อันนี้คือหินจริงๆแต่ถามว่าต้นไม้มันบริโภคหินเป็นก้อนๆได้ไหม ไม่น่าได้นะ มันจะต้องย่อยสลายก่อนเนาะเพราะฉะนั้นกรวดหินดินทรายเนี่ยการย่อยสลายกรวดหินดินทรายและธาตุต่างๆผู้ที่ทำหน้าที่สำคัญในการย่อยอาหารพวกนี้คือ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย จุลินทรีย์ จุลินทรีย์เพราะฉะนั้น องค์ประกอบสำคัญเนี่ยนะครับจุลินทรีย์ ต้องมีมากเพียงพอจุลินทรีย์เนี่ยจะขยายพันธุ์ได้ดีจะต้องมีอาหารให้เขาก็ได้แก่พวก อินทรีย์วัตถุสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์ นะโดยมากก็เป็นซากพืชแหละพวกใบไม้ที่มันตกทับถม นะครับก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์พอจุลินทรีย์มีมากพอเนี่ยเขาก็จะไปย่อยสลายแร่ธาตุ นะพวกดินลูกรังที่เราเห็น สีแดงๆเนี่ยเนาะปลูกพืชไม่ค่อยโตลองเอาวิธีนี้กลับไปทำนะ ไปเพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินทำให้ดินให้มีชีวิต นะพระเจ้าอยู่หัวสอนไปแล้วว่าอันที่จริงเนี่ยดินลูกรัง ก็มีแร่ธาตุอาหารแต่ว่าไม่มีชีวิต เราต้องทำให้ดินนั้นมีชีวิตสังเกตได้ยังไงว่าดินมีชีวิต ลองดิ ลองคิดดิ นะ เราขุดดินออกมานะเราจะเห็นดินมีสภาพสีดำร่วนซุยมีสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนมีขี้ไส้เดือน นะที่สำคัญอ่ะมันจะมีลาขาวๆอะไรเงี้ยนะเป็นจุลินทรีย์นะครับปริมาณจุลินทรีย์เนี่ยนะครับจะต้องมีมากพอที่จะ ย่อยสลายแร่ธาตุได้ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ ต่อ1ลูกบาศก์เซนติเมตร ดิน1ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย จะต้องมีจุลินทรีย์อย่างน้อย200ล้านโคโลนี เยอะไหม200 ล้านโคโลนีนะโคโลนีคือครอบครัวของจุลินทรีย์รวมตัวกันแล้วสามารถส่องด้วยจุลทรรศน์เห็น นะครับทำไมเยอะขนาดนั้นเราลองนึกภาพ ยาคู ขวดยาคูหนึ่งขวดเคยกินไหม มีแลคตาโบซิลัสกี่ตัว
5,000 ใช่ใช่
สอง
8,000 ล้านตัวไปดูข้างกล่องนะ 8,000 ล้านตัวเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าจุลินทรีย์มันเล็กมากๆพอมันเล็กมากๆแล้วมันย่อยแร่ธาตุอาหารแร่ธาตุอาหารก็สามารถเอาไปต้นไม้เอาแร่ธาตุอาหารตัวนั้นไปใช้ได้ก็กลายเป็นดินที่ดีเรียกว่าการเลี้ยงดินนะนอกจากย่อย แร่ธาตุอาหารต่างๆแล้วเนี่ย นะครับ จุลินทรีย์ยังมีประโยชน์อีกมากมายเนาะได้แก่เรื่องของการตรึงไนโตรเจน ตรึงไนโตรเจนเนี่ยในอากาศมีไนโตรเจนแต่พืชไม่สามารถดึงมาใช้ได้โดยตรงเนี่ยต้องอาศัยจุลินทรีย์ทำงานมาให้ นะยกตัวอย่างเช่นพืชตระกูลถั่ว เขาบอกว่าถ้าอยากปรับปรุงเพิ่มไนโตรเจนให้ดินให้ปลูกพืชตระกูลถั่ว นะครับเพราะอะไรตระกูลถั่วถึงมีจุลินทรีย์ ถึงมีไนโตรเจนเยอะเพราะเขามีจุลินทรีย์ช่วยทำงานเราลองดึงต้นถั่วมารากเขาจะเป็นปม เป็นปมนี่ไม่ใช่ว่ารากเป็นมะเร็งนะ รากเป็นปมเนี่ยเกิดจากรากเนี่ยเขาผลิตรากขนอ่อนน้อยๆแล้วก็ไปดึงไอ้ตัวจุลินทรีย์ ไรโซเบียมที่อยู่ในดินเนี่ยเข้าไปอาศัยและเจริญเติบโต นะครับพอเจริญเติบโตมันไปกระตุ้นให้รากถั่วแบ่งเซลล์โตเร็วขึ้นโตเร็วขึ้นเป็นปกติเลยเป็นปูดแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ก็สะสมอยู่ในปมตรงนั้นเยอะมากนะครับไอจุลินทรีย์เนี่ยตรึงไนโตรเจน แล้วก็แปลงไนโตรเจนกลายเป็นสารประกอบพวกแอมโมเนียมต่างๆพืชสบายเลยดูดใช่ไหม73 ชนิดได้แอมโมเนียมมาใช้อันหนึ่งละ สบายเลย ใช่ไหมอันนี้นอกจากตรึงไนโตรเจนแล้วก็ยังมีหลายชนิดนะเราถ่ายรูปไปก็ได้แล้วจดไปก็ได้นะ ก็ยังมีพวก
เรื่องซีคือ
กลุ่มพวกทำลายโรคพืชก็มีเนาะอย่างพวก เวลาที่ดินเรามีเชื้อราเนี่ยอย่างเช่นการปลูกมะนาวเนาะมะนาวเนี่ย ดินจะต้อง มีความชื้นแต่ไม่แฉะไม่ขังถ้าน้ำแฉะขังดินมีความชื้นจะเกิดเชื้อราแล้วโรคมันจะเกิดโรครากเน่า นะครับเป็นจุลินทรีย์ ประเภทร้ายเราต้องเอาประเภทพระเอกเนี่ยไปจัดการแก้ไขมันก็คือจำพวก ราไตรโคเดอร์มา เนาะแก้ไขสภาพดินที่เป็นเชื้อราด้วยราไตรโคเดอร์มา อันนี้ใช้จุลินทรีย์จัดการนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเสร็จเราจะรู้ว่ามันมีอย่างอื่นที่แก้ไขได้ด้วยนอกจากจุลินทรีย์ นะครับแล้วก็ พวกที่ผลิตฮอร์โมนก็อย่างเช่นตัวจิบเบอเรลลินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ตอนที่เราไปตอนกิ่งมะนาวกิ่งมะม่วงนะเราไปซื้อสารเร่งรากมาไปดูเหอะมันเขียนว่าจิบเบอเรลลิน ก็คือทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนในการให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะประโยชน์ของจุลินทรีย์เดี๋ยวจดหรือถ่ายรูปไปก็ได้นะครับนอกจากที่มีเรื่องของการย่อยแร่ธาตุอาหารนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขายังทำงานร่วมกับรากของพืช นะรากของพืชก็คือรากที่ดูดซึมอาหารก็คือรากอะไรเอ่ย รากขนอ่อนนะพืชมีหลายรากพืชมีทั้งรากแก้วรากแขนงรากฝอยสุดท้ายคือที่ดูดซับอาหารคือรากขนอ่อน นะครับเขาจะอยู่รากขนอ่อนเนี่ยเขาจะเหมือนกับเป็นเมือกเขาผลิตเมือกมาแล้วก็ล่อพวก จุลินทรีย์เนี่ยมาอาศัยอยู่ร่วมกันตัวจุลินทรีย์เนี่ยมีความเป็นกรดอะมิโน ย่อยแร่ธาตุอาหารที่อยู่ใกล้มีน้ำในดิน 25% เป็นตัวทำละลาย นะครับแล้วก็เขาก็จะดูดซับ ตัวจุลินทรีย์ก็มีประจุด้วยนะพอมีประจุเขาก็สามารถดูดพวกแร่ธาตุอาหารที่มีประจุตรงข้ามดูดเข้ามาแล้วก็ถูกต้นไม้ดูดซับขึ้นไปด้วยกระบวนการออสโมซิส นะออสโมซิส คราวนี้พอขึ้นไปเนี่ยปกติก็ขึ้นไปด้วยความดูดซับคล้ายๆก็เหมือนเราเอาทิชชู่จุ่มแล้วมันก็ซับลอยขึ้นไปเนี่ย แต่มันจะขึ้นไปได้ง่ายและไปได้ทั่วถึงขึ้นต้องมีกระบวนการช่วยเสริมมันก็คือ พืชเนี่ยจะมีท่อเลี้ยงแล้วก็ไปปรุงอาหารที่ใบใช่ไหม สารที่ตัวสังเคราะห์แสงสารสีเขียวเนาะเรียกว่าคลอโรฟิล ใช่ไหมครับคลอโรฟิลเนี่ยจะทำงานร่วมกับ แสงแดดจากดวงอาทิตย์พอส่องมาเนี่ยก็จะสังเคราะห์แสงนะครับการสังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับพืชเขาจะมีเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์ปากใบเซลล์ปากใบตอนกลางวันตอนเช้าเนี่ยก็จะเปิดเพื่อที่จะรับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ นะครับแล้วก็มาสังเคราะห์แสงนะครับพอกระบวนการสังเคราะห์แสงเสร็จเนี่ยก็จะได้สารอาหารเพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของแป้งและน้ำตาลเราดูสูตรเคมีนะครับ C ก็ได้จากคาร์บอนในอากาศใช่ไหมออกซิเจนในอากาศไฮโดรเจนก็ จากในอากาศเช่นกันเขาจะดูดเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับสังเคราะห์แสงขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากการสังเคราะห์แสงก็คือออกซิเจน เห็นไหมพืชผลิตออกซิเจน คายออกซิเจนออกทางปากใบ นะครับนอกจากออกซิเจนแล้วก็ยังมีพวกความร้อนจากน้ำที่ถูกแดดแผดเผาระเหยออกไประเหยออกไป ทีนี้การระเหยออกไปเนี่ยนะครับข้างบนระเหย เห็นไหมมันเป็นท่อปิดใช่ไหมข้างบนระเหยข้างล่างก็ดูดดีขึ้น น้ำก็ไหลขึ้นไปเร็วขึ้นขึ้นไปเร็วขึ้น พอน้ำไหลขึ้นไปไอ้ที่ติดไปกับน้ำด้วยก็มีแร่ธาตุอาหารเนี่ยใช่ไหมก็ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงต้นนั้นก็โตไปสังเกตต้นไม้ที่ปลูกตามหินตามอะไรโตผิดปกติเลยนะถ้าใครเคยไปที่ศูนย์ภูมิรักษ์นะถ้ามีโอกาสไปดูเหอะ ลานหินลานดินที่เป็นหินต้นไม้โตมาก ต้นกระดังงาเนี่ยที่เราเห็นเป็นพุ่มแถวบ้านเราเป็นพุ่มอ่ะที่ศูนย์ภูมิรักษ์นี่ต้องใช้คนโอบ ลำต้นมานะใหญ่มาก ดังนั้น ก็เอาวิธีการนี้ไปใช้นะครับพอเขาสูบ เขาได้น้ำขึ้นไปเนี่ยไปหล่อเลี้ยงแต่ถ้าในยามที่น้ำไม่เพียงพอ นะน้ำในดินเราไม่ได้รดน้ำแล้วเข้าหน้าหนาวฝนก็ไม่ตก นะครับน้ำไม่เพียงพอปรากฏว่าการพอแดดมันยังส่องอยู่ใช่ไหมมันก็ระเหยเร็วระเหยเร็วทีนี้ทำยังไงเพื่อจะรักษาน้ำไว้ นะครับเขาก็จะปิดหลีปากหลีเซลล์ปากใบ หลีไม่ให้มันกว้างเหมือนเดิมไงหลีไม่ให้น้ำมันออกพอหลีปุ๊บได้ธาตุอาหารก็ไม่ค่อยจะเข้าไปแล้วคันนี้ใช่ไหมการดูดซึมช้าลง พืชก็จะหยุดชะงักการเจริญเติบโต ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แล้วยิ่งถ้า ยิ่งในฤดูหนาวเนี่ยนะครับฤดูหนาวเนี่ยน้ำในดินมีน้อยมากๆคือฝนมันไม่ตกแล้วเนาะ เขาจะสลัดใบเขาจะสลัดใบลงมาใช่ไหมพืชทิ้งใบทิ้งใบทิ้งใบเพื่ออะไรเพื่อที่จะมา ปิดหน้าดินปิดหน้าดินไว้ น้ำที่ระเหยขึ้นมาแทนที่ในดินมีน้ำน้อยอยู่แล้วใช่ไหมพอระเหยมาปะทะกับใบไม้ที่มันทับถมกันอยู่หน้าดิน นะครับน้ำก็จะไม่ได้ระเหยไปในอากาศก็จะสะสมเป็นความชื้นอยู่ตรงระหว่างใบไม้กับน้ำบนผิวดินเกิดความชื้นเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์อีก จุลินทรีย์ราขาวๆถ้าเราไปในป่าเราลองเราเปิดใบไม้ดูก็จะเห็นราขาวๆพวกไรโซเบียมมาทำงานร่วมกับ รากพืชรากพืชก็ช้อนชัยขึ้นมาเปิดไปเจอทั้งราขาวเจอทั้งรากพืชเนาะลองไปดูลองไปดูไม่เชื่อลองไปทดสอบดู นะครับ เพราะฉะนั้น ในครั้งนี้เราจะมา เรารู้หลักธรรมชาติแล้วแหละว่าพืชเขาดูดซับอาหารกินรากแร่ธาตุอาหารยังไงเราก็ไม่ต้องเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีละนะ เราจะในฐานนี้เราจะ เพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินด้วยวิธีการเลียนแบบธรรมชาติก็คือการห่มดิน นะครับการห่มดินเนี่ยน้องๆเดินมาเห็นอยู่แล้วว่า มีฟางห่มตามพื้นต่างๆแปลกไหมนะ อยู่แถวบ้านไม่เคยเห็นมีใครเอาฟางมาห่มดินเลยนะที่นี่ห่ม นะครับต้องห่มดิน ห่มดินเนี่ยก็จะเกิด แล้วก็เราจะเติมแร่ธาตุอาหารและ จุลินทรีย์มากขึ้นด้วยการที่เราหมัก นะครับจุลินทรีย์เนี่ยนอกจากโตในธรรมชาติเรายังสามารถหมัก ให้มันเพิ่มจำนวน ให้มากๆเนาะแล้วก็เอามาใช้ ลดราดลงไปบนสาร เศษฟางเศษใบไม้ที่เราห่มดินไว้เนี่ยนะครับพอเวลาเราเติมสารเราเรียกว่ากระบวนการนี้เรียกว่าแห้งชามน้ำชามเนาะแห้งชามก็เอาปุ๋ยหมัก แห้งอินทรีย์ชีวภาพเนี่ยลองดูสูตรนะครับจะมีมูลสัตว์แห้ง1กระสอบน่าจะมีนะในสมุดน่าจะมีป่ะ ไม่มีเดี๋ยวถ่ายรูปหรือจดไปก็ได้นะอันนี้คือสูตรของปุ๋ยหมักแห้งนะครับ ก็ ส่วนสำคัญหลักๆของสูตรปุ๋ยหมักแห้งก็คือตัวลำอ่อนลำอ่อนเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ส่วนหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยได้จากการหมักน้ำหมักนะครับตัวน้ำหมักเนี่ยนะครับ
ต้นน้องเบนโทรมาเรื่องยา
เราเอามาใช้งาน เราหมักให้จุลินทรีย์มันเยอะ
จะฉีดป่ะ
แต่ว่าเวลาไปใช้ต้องผสม
เดี๋ยวผมติดต่อกลับไป
เจือจางนะ
เขาบอกต้องการเดี๋ยวนี้เลย
1 ต่อ 200 1ต่อ 200นะครับถ้าเอาไปใช้แบบ
ฉีดโมเดอร์นา
โมเดอร์นา
เข้มข้นเราหมัก3เดือนนะ
ดีกว่าไฟเซอร์
ถังนี้หมักมากกว่า5เดือนแต่3เดือนเอาไปใช้ได้ นะครับ หมัก3เดือนเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะเติบโตเต็ม หนาแน่นเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ นอกจากที่เราจะเพิ่มจุลินทรีย์เนี่ยเรายังแก้ไข โรคพืชและอาการของดินด้วยการนำ ยาที่ได้จากการสกัดสมุนไพร นะสกัดสมุนไพรจาก ใน พื้นที่ของเราเนี่ยเราเก็บมาเราจะแบ่งสมุนไพรออกเป็น7รส นะครับรสแรกคือรสจืดนะรสจืดเนี่ยรสจืดมีฤทธิ์ช่วย ในการปรับปรุงสภาพดิน ดินที่เป็นกรดเป็นด่าง มีความเปรี้ยวนะครับเราเอาน้ำหมักรสจืดราดลงไปนะครับก็จะปรับปรุงให้ดินสภาพดีขึ้นมานะครับ รสจืดเนี่ยได้จาก จำพวกต้นกล้วยรางจืดผักบุ้งผักตบชวาใช่ไหมหาได้จากในพื้นที่เราทั้งนั้นเลยนะใครเคย ตอนเช้า แห้งๆกินรางจืด นะล้างสารพิษนะครับแอลกอฮอล์ในร่างกายเราเยอะเกินไปเราล้างสารพิษได้ <laughs> ส่วน รสขมเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับพืชคนด้วยเหมือนกันนะคนกับธรรมชาติคืออันเดียวกันนะ รับรสขมเข้าไปแล้วจะมีภูมิต้านทานขมเป็นยานะเวลาเราจะเป็นหวัดเรากินฟ้าทะลายโจรขมขมไหมใครเคยกินบ้าง ขมนะถ้ากินเป็นแคปซูลอ่ะ ขมเกินกินบ่อยๆปวดหลังเลยไตทำงานเยอะนะครับเขาจะมีสูตรการกินอยู่กินแค่พอตอนป่วยก็กินไป กินปักปักปักสองคำมันหายหยุดกินเลย อันนี้คือรสขม ส่วนรสอื่นๆเนี่ยมีหน้าที่อย่างรสฝาดเนี่ยใช้ในการกำจัดเชื้อราเพราะว่ารสฝาด เกิดจากสารเขาเรียกว่าแทนนิน สารแทนนินเนี่ย จะช่วยในการกำจัดเชื้อราได้นะครับ ก็ได้จากพวกเปลือกมังคุด บ้านเราหายากหน่อยเอาเปลือกแครแล้วกันเปลือกแครนี่ฝาดจริงๆนะลองไปถักต้นแครดูแล้วมาชิมไอ้พวกรสชาติพวกนี้นะเราชิมได้นะชิมแล้วคายทิ้ง มันอะไรที่ฝาดฝาดใบฝรั่งฝาดไหม ฝาดใบทับทิมเปลือกมังคุดเปลือกแครนะเอามาหมักนะครับส่วนในการกำจัดพวกแมลงต่างๆเราใช้รสชาติเมาเบื่อเนี่ยใช้ในการฆ่าหนอนได้นะฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนได้ก็ได้จากพวกหางไหลใบน้อยนา หนอนตายหยาก นะ รสอื่นมีอีกไหมรสหอมระเหย นะครับอันนี้ใช้ไล่แมลงแล้วก็รสเปรี้ยวเหมือนกันไล่แมลงแต่ว่าวิธีการหมักเนี่ยเราจะ หมักแยกนะแต่ละรสเนี่ย คือหอมระเหยด้วยกันอ่ะหมักด้วยกันได้แต่ถ้ารสเปรี้ยวเราแยกเวลาไปใช้ทีละรสใช้ทีละหนึ่งชนิดนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเวิร์กช็อปวันนี้เราจะทำน้ำหมัก เอารส หอมระเหยแล้วกันนะหอมระเหยโดยเวลาเท่าไหร่10 นาที10 นาที โอเคหอมระเหยได้จากอะไรบ้างลองคิดดิแถวนี้ ตะไคร้หอมรู้จักตะไคร้หอมใช่ไหมดูนะตรงเลข9นะครับอะไรอีก ใบเตยนะใกล้ๆนี่เอาสองอย่างนี้พอตอนนี้วัตถุดิบเนี่ยมีที่ตรงนี้ประมาณเกือบ1 กิโล นะครับสูตรในการหมักน้ำหมักเนี่ยเราจะใช้สมุนไพร3ส่วนเราคิดเป็นกิโลเลยแล้วกันก็คือเดี๋ยวเราไปเก็บสมุนไพรที่มีหอมระเหยเพิ่มอีกประมาณ2 กิโล นะครับ หัวหน้าเผ่าแบ่งทีมนะ แบ่งทีมอะไรบ้างเนื่องจากเราต้องทำหลายหลายงานแล้วมีเวลาน้อยเนาะ ทีมที่1เนี่ยไปเก็บสมุนไพร ทีมที่2เตรียมน้ำนะเตรียมน้ำคืออะไร น้ำที่ใช้หมักเนี่ยเราจะใช้น้ำสะอาด10 ลิตรเนาะสมุนไพร3 กิโลน้ำสะอาด10 ลิตรน้ำสะอาด10 ลิตรหนักกี่กิโล มีไหมมีใคร วิศวกรรมบ้างเนี่ยมีไหม10 กิโลนะ10 กิโลนะครับแล้วก็ หัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยได้จากการเอาน้ำหมักรสจืดที่เราหมักไว้แล้วมากกว่า3 เดือนเอามาใช้นี่พี่เตรียมมาให้ละแล้วก็น้ำตาลทรายหรือว่าหวานนะอะไรก็ได้ที่หวานแต่ขอยกเว้นไอตัว น้ำตาลทรายขาวเนี่ยไม่เอามันมีสารฟอกสีนะครับแล้วก็น้ำสะอาด10 ลิตรเนี่ยเดี๋ยวแบ่งทีมนะคนเตรียมน้ำเนี่ย วิธีการก็คือเราจะเอาสมุนไพรรสหอมระเหยเนี่ยมาสับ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  นะมีดมีพร้อมเขียงพร้อมสับแล้วชั่งให้ได้3 กิโล นะครับส่วนคนเตรียมน้ำเนี่ย เริ่มจากเตรียมน้ำสะอาด10 ลิตรนะครับผสมกับน้ำตาลทราย1 กิโลแล้วเอาหัวเชื้อ1 ลิตรผสมเข้าไป นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาสมุนไพรใส่เข้าไปในถังภาชนะปิด นะถังภาชนะปิดแล้วก็เติมน้ำที่เราผสมกับน้ำตาลและหัวเชื้อเนี่ยใส่เข้าไปให้ท่วมสมุนไพรของเรา ปิดฝาให้มิดชิดเก็บไว้ในร่ม นะครับสัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่2เปิดเช็ค ถ้ากลิ่นมันเหม็นเน่าแสดงว่าน้ำตาลทรายน้อยไปให้ทิ้งเริ่มใหม่ จะทำไมนะครับ แต่ถ้ามันมีเปรี้ยวหอมๆถ้าเปรี้ยวหอมใครไม่รู้เปรี้ยวหอมไงเดี๋ยวเราเปิดถังนี้ดูดมดู มันจะเปรี้ยวหอม อันนี้คือ work แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้ โอเคให้ไปแบ่งทีมไปเก็บสมุนไพร2 นาที แล้วทีที่เหลือเตรียมสับสมุนไพรที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เชิญเลยไป เดี๋ยวทีมงานช่วยนะครับ
พี่ทำให้ไหม
ไปเอามีด